ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลจู여러분들ทุกคน อยู่ฝั่งไหนเราจะสวยกว่า ตรงนี้ อยู่ฝั่งนี้ this or this ไม่รู้เหมือนกัน คนคือ หนูไม่มีที่ไป คือแบบว่าพ่อยังไม่มารับ หนูก็เลยมาอยู่ในห้องดนตรีคนเดียว แบบงงๆมานั่งไลฟ์ นี่ ไหนใครดื้อ หนูเอง หนูจะเป็นเด็กที่ดื้อที่สุดในโลก ต้องมีนะรางวัล สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ซินดี้ได้รางวัลเด็กดีไปแล้ว หนูขอรางวัลคนดื้อ แห่งปี 2025 ล้อเล่นหนูน่ารักจะตาย อยากเห็นใส่ชุดนักเรียนคนม.ปลายธีมวันเด็ก <gasps> จริงด้วยจะถึงวันเด็กอยู่แล้วเนี่ย แต่หนูโตแล้ว หนูไม่เป็นเด็กแล้ว หนูโตแล้ว เย้ ล้อเล่น เราตั้งโทรศัพท์ไว้ที่ไหนได้บ้าง เพราะว่าหนูอยากนั่งพื้น ไม่เอา ถือก็ได้ นั่งดีกว่า คือตอนแรกหนูจะชวนแอลมาไลฟ์ด้วย แต่ว่า พี่แอล ไม่ยอมมาไลฟ์ เศร้าอ่ะ นี่คือคนที่เลือกไม่ได้นะคะว่าจะนั่งตรงไหน หนูขอเลือกก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล ก็คือว่า สำหรับ อุ๊ย อยู่ฝั่งนี้ป่ะ สำหรับใครที่ ปีใหม่ไม่รู้จะไปไหน สามารถมาหาหนูได้นะคะ ที่ซีคอนบางแควันที่ 31 หนูพูดเลยว่าขนเพลงมามากมาย แล้วก็มีบ่อบอลด้วยทุกคน หนูเพิ่งเห็น ว่ามีบ่อบอลด้วย ดังนั้น หนูก็จะไปดื้อ หนูก็จะไปเล่นในบ่อบอลด้วยแหละ ตอนไทยไทยไว้พอปีใหม่มีแค่หนูสาธุคนเดียว อ้าว ก็เราเป็นคนไทยไง เราก็ต้องสาธุ ใช่ไหมล่ะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้น่ารักมาก ขอบคุณครับ หายปวดแล้วหรอ เออ มันแปลก เมื่อเช้าหนูไปหนูยังเวียนหัวอยู่เลย ตอนนี้รู้สึกว่า มีแรงกลับมาสนแหละ เดี๋ยวพลาสเตอร์เอาออกได้แล้ว หมอให้ติดแค่ 24 ชั่วโมงเอง ตอนนี้เลยมานิดหน่อย เพราะว่าหนูออกจากโรงพยาบาลประมาณ 5 โมง หนูเอาออก ใช่ อย่าดื้อเยอะนะ ได้ครับ เดี๋ยวดื้อเยอะๆเลย หนูโตแล้วมันเก็บกด ตอนแรกเราเป็นเด็กเรียบร้อยไง แล้วเราก็ป่วย เรารู้สึกว่าการเป็นเด็กเรียบร้อยไม่ได้ช่วยให้สุขภาพดี ดังนั้นเราก็ต้องเป็นเด็กดื้อ เราจะได้ซน พอเราซนแล้วร่างกายเรามีภูมิต้านทาน เราก็จะแข็งแรง ไว้ผมหนูเกี่ยวกับสร้อย นั่นแหละ อันนี้คือลอจิกใหม่ การที่เราเป็นเด็กเรียบร้อย เราเป็นเด็กอนามัยใช่ไหม มันไม่ได้ทำให้เรา แข็งแรงขึ้นเลยมันทำให้เราไม่ไปเจอโรคพอเราไม่ไปเจอโรคเราก็จะป่วยง่ายตอนนี้หนูก็จะเปลี่ยนแหละหนูจะเป็นเด็กดื้อแล้วก็จะทำให้เรามีภูมิต้านทานแล้วก็จะแบบ อย่างนี้ <laughs> ดื้อเหรอจะมีพลัง เด็กเล็กไปไหนหมดเด็กเล็ก มีเด็กเล็กซ้อมบีที แล้วก็มี พี่ๆเพื่อนๆมาซ้อมงานวันที่31นี้ค่ะทุกคน ทำไมแอลถึงไม่มาไลฟ์กับหนูหนูไม่เข้าใจจริงๆเนี่ย เสียใจอ่ะ เจอพี่รุ่นหนึ่งได้เมากับใครบ้างคือ พี่ทุกคนแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบว่า schedule แบบเต็มมากแต่ว่าเจอ รู้สึกว่าคนที่วันแบบว่าทั้ง2วันก็คือวันที่แบบมาซ้อมกับวันจริงคุยเยอะที่สุด แล้วเยอะแล้วอะไรเงี้ยคือพี่ออนน่ารักมากคิดถึงพี่ออนสุดๆใช่บอกว่าแบบพี่ออน ตัวแม่ ก็แบบ นั่นแหละก็แบบทักทายไม่ได้เมาละกันเรียกว่าทักทายดีกว่าใช่ แต่ว่าแบบได้คุยเยอะที่สุด แบบชอบพี่ออนอะคือพี่ออนน่ารักมากทุกคน แบบน่ารักอะแบบว่าเป็นคน friendly น่ารักมากที่สุด ขอบคุณค่ะ ลายสวยตัวมัมใช่คืออันนี้แบบหนูแบบว่า แบบตอนที่ซ้อม N5 ใช่ไหม เราแบบว่ามันมีเพลง I Know Stripper อะแล้วครูวันบอกว่าลายเต้นหนูแอบขายพี่ออนรุ่นหนึ่งหนูแบบช็อกเลยคือพี่เขาแบบตัวแม่เวอร์ ตัวแม่มากแล้วหนูแบบครูบอกเลยนะหนูแบบ <gasps> จริงเหรออะไรแบบนี้ แต่แบบว่าตอนอยู่บนเวทีมันไม่รู้ไงเพราะมันไม่เห็นตัวเองแต่แบบตอนที่เราแบบอยู่กับกระจกแล้วก็แบบ add ไลน์อะไรเพิ่มว่าอะไรเงี้ยมันก็จะมี feel อยู่ แล้วก็หนูขอสมัครเป็นลูกพี่ออนหนูอยากเป็นลูกของตัวแม่ <laughs> ใช่ เอาเป็นตัวมัม แข่งกันซ้อมบีทียัง spoil หน่อยอุ้ยบีทีซ้อมกันแบบขยันขันแข็งเวอร์แบบว่า อุ้ยบีทีแบบซ้อม เนี่ย ไปดูได้พรุ่งนี้ หนูพูดเลยว่าน่าตื่นเต้นจริงอะไรใหม่ๆมาก คิดถึงมากมากแต่ไปหามาได้ทำไงดี ทำไมถึงไปหาไม่ได้ล่ะ คิดถึงก็ต้องมาหากันถูกไหม ส่งโทรจิตมา เขาเรียกอะไร teleport ไม่ โทรเลข ไม่ใช่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ได้เจอกัน ถ้าดวงเราสมพงษ์กัน <laughs> เอ่ย ถ้าทานรอบแรกบ่นหิวข้าว ใช่แล้ว เพราะว่า กินหนูกินได้แต่อะไรที่แบบอ่อนๆ หมอยังบอกว่าให้กินได้แค่อะไรที่มันอ่อนๆ ก็จริง เพราะว่าแบบถ้าหนูกินอะไรที่แบบเป็นข้าว หนูก็จะ ย่อยยาก ทุกคนพ่อหนูจะมาแล้ว ทำไงดี พ่อหนูบอกว่าอีก2 นาทีถึง <gasps> ไม่ หนูยังไม่ได้คุยกับทุกคนเลย แล้ววันนี้คนมาดูเยอะด้วย พ่อหนูน่ารักไหมเมื่อไปแล้วอ่ะ ไม่จริงหรอก แต่หนูวันนี้หนูคาวาอี้เดสมาก ที่มือแกะได้ยัง แกะได้แล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวแกะตอนอาบน้ำดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เราไปเจอสิ่งสกปรก คือมันช้ำอ่ะ เพราะว่าหนูโดนจิ้มหลายเข็มเลย ไปทอกันต่อ นี่ไงคือหนูอ่ะ แบบว่า หนูพูดอะไร ไปคุยในรถ ได้สิ หรือ ไม่เอา หนูจะคุยกับพ่อหนูบ้างสิ หนูยังไม่ได้คุยกับพ่อเลย ป๊าป๊ามาม่าตัวปลอม หนูคุยทั้งวันแล้ว หนูยังไม่ได้คุยกับป๊าป๊ามาม่าตัวจริงเลย ก็คือหนูจะบอกว่า หนูแอบเห็นโปรเจกต์ GE ด้วย น่ารักมากทุกคน ขอบคุณมากเลยนะคะ ไว้แบบว่าขอบคุณมากๆจริงๆ น่ารักมาก แบบไปเห็นมา มันแบบสู้ปูสู้ปีกมาก ขอบคุณที่แบบว่าทุ่มเทเพื่อน้องปัมมี่นะ เก่งมากเลย ทุกคนเก่งมาก เห็นหมดเลย <laughs> ภูมิใจอะ ไม่รู้แต่ว่าทุกคนเก่งมาก แบบภูมิใจในตัวทุกคนมากๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ <laughs> หนูหายป่วยแต่ยังไม่หายแปลก หนูไม่ได้แปลก หนูแปลกตรงไหน ไม่จริงนะ มันเป็นลูกสาว คุยกับพ่อให้พวกเราฟังว่า พ่อหนูไม่คุยหรอกพ่อขับรถอยู่พ่อ อีกสัก หนูไลฟ์อีกสัก ครบ10 นาทีแล้วไปแหละ ไม่ได้นะคุณพ่อตัวจริงจะมาแล้วมารับลูกกลับบ้าน3 ขวบครั้งหนึ่งถ้าพ่อตลอดไปหนู3 ขวบอยู่แล้วมีแต่คนถามว่าทำไมหนูตัวเล็กจังก็หนู3 ขวบหนูจะโตโตได้ไงหนูแค่3 ขวบเอง ถูกไหม แล้วหนูตัวเล็กเห็นแขนหนูไหมแขนหนูมีแค่นี้เองทุกคนหนูแขนจิ๋วแค่นี้เอง หนู3 ขวบไง เห็นไหมอ่ะอะไรมีแต่คนบอกตัวเล็กก็หนูเป็นเด็ก หนูเป็นเด็กหนูก็ต้องตัวเล็กสิ ใช่ไหมล่ะ <laughs> เป็นป๊าป๊าตัวป๊าป๊า เป็นป๊าป๊าตัวปลอมกับมัมมี่ตัวปลอม นี่ตัวจริงมาแล้ว ไม่ใช่คนเดียวตัวสูงเลย เอา หนูก็สูงนะแต่ว่าหนูตัวเล็กกว่ามิชาเยอะอยู่ ทุกคนหนูจะไปแล้วนะหนูจะไปแล้วนะ ตกลงจะเป็นตัวแม่หรือตัวลูกเป็นหมดให้หมดเก็บทั้งทุกโพ บนโลกใบนี้ หนูจะเป็น ปาล์มเวน เป็นสาหร่ายวากามิ หนูเป็นวากามิ วากามิ แล้วก็เป็น เคตัวเล็กตัวน้อย หล่อเล่นนะพูดไปเรื่อยเลยใช่ไหม นี่หน้ามาเว้ย ใจแยะ ไปแยะทุกคนถ้าถึงบ้านแล้ว หนูยัง ไม่เหนื่อยเดี๋ยวเจอกัน หรือว่ารอ เขาดาวไหม ไม่รู้เมะช่วงอ้าวอันนี้อ่องแนวบูลลี่นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับหนูทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงหนูรู้สึกสบายดีขึ้นแหละสงสัยได้เมามอยไงเราเป็นโรค extrovert ไม่แต่จริงๆหนูไม่ได้เป็น extrovert นะ ได้เจอกันครับ ยังบ๊ายบาย ยังนิวนิว บ๊ายบาย บ๊ายบายครับมาหมีป๊าป๊าตัวปลอม